ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจัดแผนหลักที่ผมคิดว่าโหดที่สุดมาทุกคน เป็นแผนที่แบบผมเปลี่ยนแผนใหม่เล่นแล้วว่าเออผมเล่นแต่สี่สองสองสองไงตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสี่สองหนึ่งสามมาทุกคน ผมจะชอบห้อยหน้าไว้หนึ่งตัวก็คือ เอส เอส ผมว่ามันดีกว่าทุกคน มันทำให้เรามีพื้นที่เล่นมากขึ้นนะเวลาเราตั้ง เอส เอส ไว้หนึ่งตัวเนี่ยหรือว่าหน้าต่ำเนี่ย มันหาช่องได้ดีขึ้นนะทุกคน เรามาทดสอบดูนะทุกคนว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่ผมลองเล่นมาเป็นแบบสิบสิบตาทุกคนผมว่าแม่งมันดีฟ่าสี่สองสองอีกนะ ดูดิทุกคนเห็นไหมมันห้อยหน้าไปหนึ่งตัวทีนี้มันก็วิ่งทำช่องไปแล้วเบลเรา ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะ เบลนี้ผมเล่นโคตรเข้ามือทุกคนโห ขาดไม่ได้นะ ต้องมีทุกตา คือแบบโหวิ่งโคตรเร็วยิงโคตรแรง แล้วก็แม่งปั่นโกงแล้วประเด็นอะ มาติดทูต้ากู ไม่ได้วะ ขอลองส่องเอง ไล่บอลไป ปาร์คจีซง โอ้ยเชื่อดูตามปาร์คจีซงไม่ทัน แล้วโอ้โหเลยมัน ดีที่มันยิงไม่ดี เชี่ยแม่งของหลังผมสองคน ตามปาร์คจีซองไม่ทันวะ ไม่รู้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะปาร์คจีซองเนี่ย มันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย มีอาการนิดหน่อยนะทุกคน <laughs> ขีดเดียววะ เฮ้ยแล้วอย่างนี้เอ้าเอ้าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แล้วประตูโกลมันเวอร์ <laughs> โอ้สาระผมยิงแบบไม่ได้คาดหวังอะ โอ้ประตูโกลมันเวอร์เมื่อกี้ ก็หนึ่งเมล็ดแล้วทุกคน ออกสตาร์ทไปก่อน สวยบาติสแทงได้ โอ้โหหลุดเดียวอย่างนี้ ขอลองบิดเคลเลอร์โอ้โห อาจจะไกลสักหน่อยนะ ดูเบลกูบิดเคลเลอร์นี่ บิดเคล เฮียโคตรคมเลยวะสัตว์เอ้ยเบลกู บิดเคลเลอร์แบบเบาๆนะไม่ได้บิดแรงนะ นี่แหละผมถึงชอบใช้ไง เบลมันดีอย่างนี้แหละ แล้วมันแข็งนะทุกคน แต่ผมอยากได้ร่างมาดริดมากกว่านะ ร่างอันนี้บอกเลยไส้ในโคตรโหดเอาเอา แล้วโอ้โหมีกระตุกนิดหน่อยทุกคน เสียจังหวะเลย เบโด กิมมอนโดตัดมาที่เมซี่ถึงไหม พลิกได้เมซี่แล้วกูบิดเท้าขวา มันไม่ถนัดนะ ยกไปโอ้โห ใจเย็นให้สั้นๆมาที่กิมมอนโด เอ้ยโอ้โหส่งผิด จังหวะนี้แหละเปลี่ยนแกน แล้วซาร่าทำช่อง ยังไง ยังไงล่ะ ไม่ถึง อุ้ยจังหวะนี้เบคแฮมกู อืมไม่ได้ว่ะ บิดคลโอ้โหชนเสา เค้กดิ โอ้ลำหน้า เออเมสซี่เราแม่งบิดคลชนเสาว่ะ เสียดายจัด ตั้งเกมกันใหม่นะ แผนนี้นี่ผมบอกว่าต้อง ทำช่องอย่างเดียวทุกคน เล่นสไตล์วันทูอ่ะ มันจะทำให้หน้าตั้มของเรามัน แทงช่องขึ้นไปข้างหน้าได้นะ สวย อือหือเกี่ยวไม่ทัน บอมขึ้นหน้าไปก่อน สวยสละ ตามที่เบล โชว์ความเร็วดิเบล เบลกูโชว์ความไวหน่อยนี่ไง มีงงมีงง ตัดเข้าในไปโอ้โหใจไม่ดีแล้ว ใจเผื่อตรงนี้สวยไหมอืมไม่ถึง ชิบหายยังไงกูโอ้โหหลุดเดียวตรงนี้ อือหือมันยิงชนเสา แล้วแม่งบอลไม่ออกเลย เซอร์จินโย สาดขึ้นหน้าไป ดีนะจานเป่าก่อน ไม่งั้นนี่มีแววว่าจะโดนอยู่นะ แต่เราครองบอลมากกว่ามันนะแต่ช่วงสุดท้ายครึ่งแรกนี่รู้สึกว่าจะโดนโถมว่ะ ฮ่ามุกอะไร สาดขึ้นหน้าไป โอ้โหไม่ทัน สาดไป เอ้ยเก็บได้ไหมเนี่ยไม่ทัน แล้วยังดักได้ วันทูกับเมสซี่ ออกปีกไป เฟเดแทง แล้วเอาไม่อยู่จังหวะนี้กูต้องครอส เมสซี่มง จะให้เมสซี่มงก็ยังไงยังไงอยู่นะ ออกเถอะ สวย เดี๋ยวมาตั้งเกมกันใหม่ เราต้องแบบ ค่อยๆเล่นนะคน แดนกลางเรานี่ต้องผ่านบอลขึ้นไปให้ หน้าต่ำเราให้ได้นะ ไม่งั้นมันจะมีช่องเล่นขึ้นอย่างมาก แบบนี้ไงล่ะ อืมไม่ทัน มันจะตูตากูชักจะหมดแรงแล้ววะ มิลาโดแทงเข้าในไป เบคแฮมทันไหม ไม่ทันวะ ชิบหายละ โอ้โหมางี้ โอ้ยโหลดดีเหรอแม่งเหนียวจัดเลยนะ ลงสุดรับสุดงั้น สวยบาติส แทงมันดีโหมันจะเข้าซ่องอย่างนี้ โอ้โห เป็นเรื่องเลยทุกคน โอ้ my god ยอมโดนก็ได้ลูกหนึ่งอะ แม่ง โอ้ตัวเลือกมันยิงเยอะจัด ผมว่ามันต้องเปลี่ยนของบาติสตูต้าผมแม่ง ถือว่ามันวิ่งช้าเลยทุกคน มันน่าจะเหนื่อยแหละ เอาตัววิ่งเร็วๆแล้วทุกคน เอ็มบัปเป้นี่บอกเลยคนเร็ว แล้ววันนี้เราลองใช้ ฮาซาบ้างเลยทุกคน ไม่ค่อยได้ใช้นะฮาซาตั้งแต่แรกมาเนี่ย เอาไปยืนหน้าต่ำดูนะ มันมี skill Phenomenal Pass มันน่าจะจ่ายบอลได้ดีอยู่แหละ ต้องเป็นเป๊ปดิ ตั้ง link up เลยนะ โอเค แล้วก็แท็กติกอีกนิดหน่อย ประกบไว้ มันยังไม่เปลี่ยนตัวอยู่ ฝั่งตรงข้ามมันยังใช้ตัวเดิมอยู่นะ แบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะว่าพลังงานมันหมดแล้ว มันวิ่งช้าแล้วอะ ถึงตัวจะดีแค่ไหนแต่ถ้ามันเหนื่อยมันก็เล่นไม่ดีนะ เดี๋ยวมันจะได้รู้สึก ว่าการที่ไม่เป็นตัวมันจะเป็นยังไง เจอความไวหน่อยความสดหน่อย สวย สวยก็เฮียแล้ว <laughs> หมุนตัวใช่เลย โอ้โห ใจไม่ดี แล้วกูโดนส่วน วิแล้วกระตุกเหี้ย โอ้โห เคลียร์ก่อน โอ้โห เคลียร์ไม่ดี โอ้โห แล้วที่พลาดแล้ว จะโดนให้ได้หรือวะ สาดขึ้นหน้าไปก่อน มันกระตุกว่ะทุกคน นี่แหละ Phenomenal Pass ทำงาน โอ้โห ใจสวยจัดแล้ว สับออกหนึ่งทีแล้วบิคเคอร์เลอร์เรียบร้อย มีโยกหลอกนะ มันจังหวะจังหวะแรกใช่ไหม ถ้าเราไม่โยกหลอกนี่มันสไลด์ดักล่วงหน้าเราไปแล้วนะ ถือว่าทำได้ดี สวยกิมันโด โอ้กิมันโดนี่เล่นดีจัด ขาดไม่ได้นะกิมันโดเนี่ย อยากได้ร่าง epic สักร่างนะ ถ้ามีอะ โอ้โห จ่ายบอลทุเรศจัดเลย สวย เข้าในไป ไม่ทัน อินเนตาดักได้แล้วกูสาดขึ้นหน้าไป ถ้าไม่สาดขึ้นหน้านี่ดูท่าจะมีแววว่าจะโดน อุ้ย โอ้โห จะโดนวะ สาดไป ยกไปดี โห ไม่ทัน แล้วเอเจนต์ฮาซามันมาเหมือนกัน แต่ไม่ได้แดกหรอก สาดขึ้นหน้าไปดี <coughs> เจ็บคอ สวย แล้วโอ้โห ได้มาเนี้ย ดักได้ดีโอ้โหแล้วกูโดนแทงช่องมางี้ โฟเดน โฟเดนโอ้โหสามสองว่ะทุกคน เชียเอ้ยพลาดอย่างแรง โอ้โห ไม่น่าเลยทุกคน มีโอกาสที่จะโดนตีเสมอเนี่ย วันทู สวยฮาแลนด์ อินเนต้าทำช่องโอ้โหแล้วปาเป้มาอย่างนี้ เสาแรกดีมาเป้สวย สี่สามว่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ ทิ้งคาดมันมาได้นะ โอ้โหแล้วจานเป้าให้ทุกคน แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โหสี่มันเลย ไอ้มาเป้เรานี่มันสดจริงๆทุกคนเพิ่งจะลงมาใหม่ บอกแล้วว่าถ้าเปลี่ยนตัวมันจะดีอย่างนี้นี่แหละ แล้วก็ เพิ่มอีกสามสิบเอ็ดแต้มมาทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกคน